แล้วตอนนี้นะคะก็หมดยุคของปลาใหญ่กินปลาเล็กไปแล้วนะคะ แล้วกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดในช่วงของปลาเร็วกินปลาช้าค่ะ ถ้าคุณยังไม่ตื่นตัวนะคะ คุณก็จะโดนคลื่นสึนามิที่ชื่อว่า AI กวาดล้างไปในที่สุดค่ะ
Chair Brand. Wisdom drive the future.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Chair Brand เก้าอี้ของนักสร้างแบรนด์นะคะ EP นี้ค่ะ EP 15 นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของ Brand Transformation นะคะ ซึ่งจริงๆ Brand Transformation นะคะ เอ็มมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะคะ ว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงแบรนด์ของคุณเนี่ยให้เปลี่ยนไปตามยุคสมัย หรือว่าตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าในตลาดใหม่ๆนะคะ แต่ว่าคำถามก็คือทำไมธุรกิจถึงจะต้องเปลี่ยนหรือจะต้อง transform นั่นเองนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ็มจะบอกอย่างนี้ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการที่คุณอยากเปลี่ยนหรือไม่อยากเปลี่ยนนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป พฤติกรรมของคนที่มันเปลี่ยนไปนะคะ มันเลยบังคับให้แบรนด์ของคุณเนี่ยต้องเปลี่ยนตามด้วยนะคะ เพราะว่าโลกภายนอกนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีการแข่งขันที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนเร็ว ไม่ว่าจะเป็นภาคของเศรษฐกิจเอง รัฐบาลเองนะคะ หรือว่าตัวของ เจเนอเรชันของกลุ่ม Target เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงกันไปอย่างรวดเร็ว EP นี้นะคะเราเลยขอหยิบประเด็นที่น่าสนใจจากหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า Six Rules of Brand Transformation นะคะ หรือว่ากฎ 6 ข้อค่ะของการ Transform Brand สู่ยุคใหม่ โดยผู้เขียนนะคะคือคุณจุลเกียรติ สินชัยชูเกียรติค่ะ ซึ่งเล่มนี้นะคะเขาได้บอกว่าเหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจทุกขนาดนะคะ ทั้งภาครัฐเองหรือว่าภาคเอกชนเองก็สามารถอ่านได้นะคะ แล้วก็สำหรับองค์กรเนี่ยที่ต้องการสร้างแบรนด์เพื่อให้เป็นมูลค่าหรือสินทรัพย์ในอนาคตนะคะ แล้วก็หากท่านเนี่ยคือคนที่กำลังมองหากลยุทธ์ในการขับเคลื่อนธุรกิจที่เหมาะสำหรับยุคใหม่นะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของโลก เล่มนี้เนี่ยถือว่าน่าจะให้แนวทางหลายๆท่านได้อย่างดีเลยค่ะ โดยในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาได้มีการทิ้งท้ายข้อความไว้ได้น่าสนใจค่ะ เขาบอกว่านะคะ การอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ หรือว่าการฟังประสบการณ์จากเหล่าที่ปรึกษานะคะ จะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาในการลองผิดลองถูกด้วยการอ่านหนังสือเล่มนี้เพียงแค่ 3 วัน จะประหยัดเวลาในการทำธุรกิจของคุณไปได้ถึง 3 ปีเลยค่ะ พอเราได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วนะคะ เราก็มีสะดุดตรงคำว่าการขับเคลื่อนธุรกิจที่เหมาะกับยุคสมัยค่ะ คำถามคือแล้วธุรกิจของคุณเนี่ยปัจจุบันถูกมองว่าเป็นแบรนด์ในสมัยไหน หรือในยุคไหน แก่ไปหรือยังสำหรับกลุ่ม Target ในปัจจุบันนะคะ แล้วถึงเวลาหรือยังค่ะที่เราควรจะต้อง transform ธุรกิจนะคะ วันนี้เนี่ยเราเลยหยิบ 6 ประเด็นสำคัญนะคะ หรือว่า 6 ปัจจัยหลักๆจากหนังสือเล่มนี้ค่ะว่า ถึงเวลาแล้วหรือไม่นะคะที่คุณควรจะต้อง transform ธุรกิจเราจะมาค่อยๆ checklist ไปพร้อมๆกันทีละข้อนะคะ ปัจจัยข้อที่ 1 ค่ะ ปัจจัยใหญ่ ๆ เลยนั่นก็คืออินเทอร์เน็ตค่ะ อินเทอร์เน็ตค่ะเปรียบเสมือนถนนสายใหม่นะคะ ที่ไม่ใช่ถนนแค่ถนนธรรมดาเท่านั้น แต่เป็นถนนที่คุณสามารถไปได้ทั่วโลกเลยค่ะ และใครๆนะคะก็สามารถมาขายของได้ตามถนนสายนี้เนี่ยได้ตลอดทั้งทางเลย ลองคิดดูนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยกว่าเราอยากจะซื้อสินค้าสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราจะต้องอาบน้ำแต่งตัวสตาร์ทรถใช่ไหมคะ แล้วก็เดินทางไปยันห้างผ่านรถติดอะไรอีกมากมาย อุปสรรคมากมายนะคะ กว่าที่เราจะไปได้สินค้ามาชิ้นหนึ่งค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเพียงแค่คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาในเครื่องใช่ไหมคะ คุณก็สามารถเลือกซื้อสินค้าที่คุณอยากได้ทันที และสามารถซื้อสินค้าได้ทั่วโลก ไม่พอค่ะ เขายังสามารถจัดส่งให้คุณถึงบ้านได้อีกด้วยค่ะ แน่นอนว่าหากแบรนด์ไหนที่ยังไม่ปรับตัวนะคะ แบรนด์ของคุณก็จะพลาดโอกาสในถนนสายนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ปัจจัยข้อที่ 2 ค่ะ ก็คือ AI ปัญญาประดิษฐ์ค่ะ ก็เหมือนกับผู้ช่วยหรือคนสนิทเรานะคะที่ฉลาดมากๆ ธุรกิจที่ใช้ AI นะคะ ก็จะสามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้น ถูกต้องกว่าค่ะ แม่นยำกว่านะคะ แต่ว่าอาจจะต้อง recheck กันนิดนึง เช่น เขาสามารถเข้าใจกลุ่มพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ได้ทั้งของเราเองหรือของคู่แข่งเอง ตัว AI เนี่ยเขาก็สามารถดึงหรือเจาะลึกพฤติกรรมของผู้บริโภคได้แล้วนะคะ เขาสามารถแนะนำสินค้าที่เราชอบได้นะคะ หรือแม้แต่การเขียนคอนเทนต์บางอย่างค่ะ ก็สามารถให้ไอเดียอะไรเราใหม่ๆได้อีกเยอะเลยนะคะสำหรับแบรนด์ไหนค่ะที่ยังไม่ใช้ AI ตอนนี้นะคะ แบรนด์ของคุณอาจจะกำลังล้าหลังอยู่ค่ะ และคู่แข่งที่เขาใช้เนี่ยเขาก็อาจจะตีตัวออกห่างจากคุณไปไกลแล้วก็ได้ ปัจจัยข้อที่ 3 ค่ะ Mobile First ก็คือมือถือนะคะกลายเป็นรีโมทคอนโทรลชีวิตประจำวันของมนุษย์ทุกคนไปแล้วนะคะ หรือว่าเป็นอวัยวะอีกอวัยวะหนึ่งของมนุษย์ทุกคนไปแล้วค่ะ ทุกอย่างนะคะสามารถจบได้ในเครื่องเดียวค่ะ ไม่ว่าตั้งแต่สั่งอาหารช้อปปิ้งจ่ายเงิน หรือเรียนหนังสือนะคะทำงานเนี่ยคุณก็สามารถจบได้ใน mobile เครื่องเดียวค่ะ ธุรกิจไหนนะคะที่ยังไม่ได้คิดหรือไม่ได้ออกแบบ Mobile First นะคะ ก็เหมือนการสร้างร้านขึ้นมาค่ะ แต่ดันไม่มีประตูหน้าร้านให้ลูกค้าเข้านั่นเองค่ะ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาเข้าทางมือถือกันหมดแล้วค่ะ ปัจจัยข้อที่ 4 ค่ะ New Emerging Market นะคะคุณจะเห็นได้ว่าโลกปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้โตแค่ฝั่งอเมริกาหรือฝั่งยุโรปอีกต่อไปนะคะ แต่ว่าตลาดที่กำลังโตแรงมากๆ คือฝั่งเอเชียแล้วก็แอฟริกาค่ะ หรือแม้แต่ประเทศที่เศรษฐกิจเกิดใหม่นะคะ ตลาดใหม่เหล่านี้ค่ะ คนรุ่นใหม่พร้อมที่จะใช้จ่ายแล้วก็เปิดรับสินค้าใหม่ๆด้วยนะคะ แบรนด์ที่มองเห็นโอกาสเนี่ยก็จะต้องวางแผนปรับตัวนะคะ แล้วก็ขยายตัวได้ไวกว่าค่ะ แล้วคุณก็จะสำเร็จได้เร็วกว่านะคะ แต่ถ้าคุณมองข้ามเนี่ย คุณก็อาจจะพลาดโอกาสการเติบโตครั้งใหญ่ไปได้เลย เพราะฉะนั้นแบรนด์ไหนนะคะที่คุณกำลังจะ transform นะคะ หรือว่าธุรกิจปัจจุบันของคุณก็ได้ค่ะ ที่คุณยังไม่ได้มองเห็นโอกาสในตลาดที่โตขึ้น ที่ไม่ใช่แค่ฝั่งยุโรปนะคะ แต่เป็นตลาดอื่นๆด้วยเนี่ย คุณก็อาจจะพลาดโอกาสมหาศาล เพราะฉะนั้นแบรนด์ของคุณเองค่ะ ก็จะต้องปรับตัวไปตามการเติบโตของตลาดและก็เศรษฐกิจด้วยนะคะ ปัจจัยข้อที่ 5 ค่ะ more competitor ค่ะ ถ้าเปรียบเทียบการทำธุรกิจนะคะ ก็เหมือนการวิ่งแข่ง แต่ปัจจุบันค่ะ มันไม่ใช่วิ่งแข่งบนลู่วิ่งอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่มันกลายเป็นการวิ่งแข่งแบบมาราธอนนะคะ ที่ใครๆเนี่ยก็สามารถกระโดดลงมาแข่งขันกับคุณได้ตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าคุณจะวิ่งอยู่เลนไหนก็ตามนะคะ วันดีคืนดีก็จะมีคู่แข่งที่ไหนไม่รู้โผล่กระโดดลงมาแข่งกับคุณอยู่ข้างๆ และโตสู้กับคุณอยู่เลยก็ได้ค่ะ โดยที่เราเนี่ยไม่ทันตั้งตัว ไม่ทันปรับตัว หรือไม่ได้มีแผนสำรองด้วยซ้ำนะคะ การแข่งขันเนี่ยมันเลยดุเดือดมากยิ่งขึ้นค่ะ และรวดเร็วกว่าที่เคยเป็นมาค่ะ เพราะฉะนั้นต่อให้วันนี้นะคะ คุณมั่นใจว่าคุณ develop product ของคุณมาได้ดี คุณเป็นเจ้าแรกและแตกต่าง แต่คุณมั่นใจได้เลยค่ะว่าเมื่อคุณทำมันสำเร็จ มันจะมีคน copy คุณ และพยายามลงแข่งในตลาดเดียวกับคุณแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีจุดแข็งที่ชัดเจน มีจุดยืนที่ชัดเจน แล้วคุณจะต้องเป็น top of mind ในอุตสาหกรรมนั้นให้ได้ เพราะฉะนั้นค่ะ branding จึงสำคัญ มันจะไม่ใช่แค่เพียงคุณ develop product มาให้ตอบโจทย์ หรือว่าแตกต่างนะคะ แต่ว่าถ้า branding คุณไม่ชัด ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนใจไปจ่ายเงินให้คู่แข่งของคุณได้เช่นกันค่ะ ปัจจัยข้อสุดท้ายค่ะ ปัจจัยที่ 6 นะคะ New Generation ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่ได้ซื้อแค่สินค้าค่ะ แต่ว่าเขาซื้อคุณค่าที่แบรนด์ส่งมอบให้ไปพร้อมๆกันค่ะ พฤติกรรมของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและรวดเร็วด้วยนะคะ เขาสามารถหาข้อมูลเองและใช้ข้อมูลเยอะ เชื่อรีวิวมากกว่าโฆษณาค่ะ และชอบแบรนด์ที่มีจุดยืนที่ชัดเจน แบรนด์ที่สะท้อนถึงตัวตนของเขานะคะ เมื่อเขาได้ใช้แบรนด์นี้ เขารู้สึกว่าเขาได้รับอะไรมากกว่าสินค้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแบรนด์นะคะที่สามารถสื่อสาร DNA ของตัวเองได้ชัดเจนนะคะ ลูกค้าเขาก็จะสัมผัสได้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเราคือคนกลุ่มเดียวกัน มีความคิดเหมือนกัน มีความชอบเหมือนกัน และเราก็จะออก product ดีๆ มาเพื่อเสิร์ฟกลุ่มนี้โดยเฉพาะนะคะ เขาก็จะรักในแบรนด์คุณ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะออก product อะไรมานะคะ เขาก็พร้อมที่จะซื้อและ support แบรนด์ของคุณนั่นเองค่ะ ถ้าแบรนด์ไหนนะคะที่ยังไม่เข้าใจ ไม่เคยทำ research ไม่เคยเข้าใจความต้องการของกลุ่ม New Generation ใหม่นะคะ คุณก็ยากที่จะชนะพวกเขาได้ค่ะ สรุปรวมนะคะทั้ง 6 ปัจจัยที่เอมได้ยกมาพูดจากหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณจะเห็นได้ว่ามันมีทั้งโอกาส มีทั้งความเสี่ยง แล้วก็มีทั้งแนวทางให้ทุกท่านนะคะ ไป checklist ดูว่าแบรนด์ของคุณเนี่ยยังขาดตกบกพร่องในข้อไหนบ้าง แล้วข้อไหนที่ฉันจะต้องรีบวางแผนในการปรับตัวให้ทันนะคะ หรือว่าเข้าใจกลุ่มผู้บริโภค เพื่อปรับแบรนด์ของคุณเนี่ยให้เหมาะกับยุคสมัย และก็กลุ่ม Target ที่กำลังจะไปข้างหน้าเรื่อยๆค่ะ ถ้าในวันนี้นะคะ คุณยังไม่เริ่มนับหนึ่ง แต่ลูกค้าของคุณมีความต้องการในระดับ 10 แล้ว แล้วคุณตามเขาไม่ทัน แต่ดันมี competitor ของคุณที่สามารถเสิร์ฟความต้องการ หรือแสดง positioning ของตัวเองได้ชัดในระดับ 10 เขาก็สามารถแย่ง market share ของคุณไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ค่อยๆคิดค่ะ ค่อยๆทำความเข้าใจในทั้งหมด 6 ข้อนี้ หรือคุณสามารถไปหาซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ หากคุณมองว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะตอบโจทย์กับปัญหาธุรกิจของคุณในปัจจุบันได้ ก็สามารถลองไปหาซื้อดูได้นะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็หมดยุคของปลาใหญ่กินปลาเล็กไปแล้วนะคะ แล้วกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดในช่วงของปลาเร็วกินปลาช้าค่ะ สิ่งที่อีกหนึ่งปัจจัยที่เราพูดถึงไม่ได้นะคะ นั่นก็คือ AI ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นคลื่นสึนามิลูกใหญ่เลยนะคะ ที่มาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทั้งของคอน sumer และก็ในภาคของธุรกิจเองนะคะ ทุกคนก็พยายามเรียนรู้และใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้อยู่นะคะ ถือว่าเป็นแรงสั่นสะเทือนทั้งวงการเลยก็ว่าได้ค่ะ อะไรที่คุณไม่เคยเห็นนะคะ คุณก็จะได้เห็นนะคะ เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้เห็นรถยนต์ไร้คนขับ ซึ่งปัจจุบันในฝั่งยุโรปอเมริกาก็ได้เห็นแล้วนะคะ แล้วก็ได้ใช้กันแล้วด้วย หรือเราไม่เคยคิดว่า robot นะคะจะสามารถทำงานแทนคนในโรงงานได้ วันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะคะ มีการ lay off พนักงานโรงงานไปจำนวนมากนะคะ หรือว่า AI ที่ไม่เคยแข่งเกมกับมนุษย์ชนะนะคะ ตอนนี้เขาก็สามารถทำได้แล้วนะคะ มีคลิปไวรัลมากมายที่ให้ทุกท่านสามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ และในประเทศไทยค่ะ เราก็ต้องยอมรับว่ารูปแบบธุรกิจส่วนใหญ่ของเรานะคะ เป็นแบบ traditional เนาะ แล้วก็ SME จำนวนมากค่ะ ที่ควรจะต้อง transform ได้แล้วนะคะ เพื่อให้คุณสามารถแข่งขันกับตลาดที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วได้ค่ะ ถ้าคุณยังไม่ตื่นตัวนะคะ คุณก็จะโดนคลื่นสึนามิที่ชื่อว่า AI กวาดล้างไปในที่สุดค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะคือแรงกดดันที่บังคับให้ธุรกิจนะคะต้อง transform ตัวเอง ถ้าไม่ปรับตัวก็แทบจะไม่มีจุดยืนในตลาดยุคใหม่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราก็จะมาฝากให้ทุกท่านชวนคิดไปพร้อมๆกัน พร้อมกับ checklist 6 ปัจจัยนะคะ เพื่อให้ทุกท่านลองไปทบทวนธุรกิจของตัวเองดูค่ะ สำหรับ EP นี้ค่ะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากทุกท่านไปคิดด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วยังไงพบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สอบถามรายละเอียดและติดต่อที่ปรึกษาด้านการสร้างแบรนด์ได้ที่ Line OA @baramizi และสามารถเข้ารับการประเมินสุขภาพแบรนด์และธุรกิจของคุณได้เบื้องต้น ฟรี แนบลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ
Chair Brand. Wisdom drive the future.